สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำ เป็นแบตเตอรี่ LiPo นะครับ ยี่ห้อ Soft Power นะครับ ใช้กับเครื่องบินบังคับนะฮะรถบังคับ เรือบังคับ แล้วก็พวกปืน บี บี กันนะครับ อันนี้จะเป็นขนาด เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ สามสิบห้า ซี สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ก็คือ ถ้าเทียบเป็นแอมป์ก็ขนาด สอง แอมป์หน่อยๆนะครับ แต่ตัวเนี้ย ความพิเศษคือมันเป็นตัวสั้นนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะฮะ เนี่ยนะครับ เป็นแบตเตอรี่ เซลล์แข็งๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวสั้นก็คือ มันจะสั้น กว่าพวก เฮลิคอกอะยี่ห้อหลักๆที่ใช้กันนะครับ ทีนี้มันจะสั้นกว่า สั้นกว่ามีความหมายอย่างไรคือหนึ่ง น้ำหนักเบา นะครับ ซึ่งซึ่งใช้กับพวกอ่า เครื่องร่อนนะครับ คือเครื่องร่อนต้องการระยะเวลาการบินนานร่อนนานนะก็คือทีนี้จะต้องใช้แบต ประเภทที่มันเบานะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด เจ็ดจุดสี่ นะครับ เป็นก้อนสั้นนิดเดียวเองนะครับ แต่เครื่องบินเครื่องร่อนบางประเภทก็อาจจะต้องใช้ ซี จี เยอะนะครับ ต้องถ่วงหัวก็อาจจะต้องใช้ก้อนใหญ่ แต่อันนี้วัตถุประสงค์ก็คือ สำหรับคนที่ ต้องการแบตที่มันสั้นลง อย่างเช่นปืน บี บี กันนะครับ พื้นที่มันน้อยต้องการก้อนเล็กและสั้นลงนะครับ ทีนี้ก็จะมี สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งเป็นขนาด เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ก็คือทีนี้จะใช้ ประหยัดพื้นที่แล้ว แล้วก็น้ำหนักเบา นะครับ แล้วก็พวกรถบังคับนะครับ รถบังคับบางประเภทก็ช่องซ็อกเก็ตใส่แบตเตอรี่ก็เล็กนิดเดียว ก็ใช้ตัวนี้ แทนได้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเดี๋ยว แจ้งไว้ที่คลิปวิดีโอนะฮะ ส่วนของปลั๊กนะครับ ปลั๊กก็เป็นปลั๊กดีนนะครับ เป็นปลั๊กดีน balance charge นะฮะการหุ้มห่อ งานเรียบร้อยนะครับ แข็งโป๊ก ใช้ทนแน่นอนนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ